สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ เช้านี้เราออกจากกรุงเทพไปจังหวัดราชบุรีกันนะคะ เราจะไปบ้านใหม่แล้วก็โรงงานรถใหม่ของครอบครัวเราที่จังหวัดราชบุรีกันค่ะ โรงงานนี้อายุประมาณ 50 กว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยคุณตาของมาม่านะ เมื่อก่อนอยู่แถวๆสำโรงนะคะ เพิ่งย้ายมาสร้างให้ใหญ่ขึ้นที่ราชบุรีค่ะ ตอนนี้น้องชายมาม่าเป็นคนดูแลอยู่นะ
Hello baby.
มาถึงปุ๊บนะคะ พี่แพมนะ ซึ่งเป็นลูกสาวของน้องชายมาม่านะคะ ก็พาน้องๆออกขี่มอเตอร์ไซค์สำรวจพื้นที่กันทันทีเลยค่ะ
ซ้อนสามซ้อนสาม บ๊ายบาย
ซ้ายมือเป็นพี่สาวของมาม่านะคะ ขวามือเป็นคุณอา3คนนะคะ ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่นี่ค่ะ
บ๊ายบาย ช้าๆหน่อย ช้าๆก็ได้ยินเวลามิโซะไปเลยไปเลย <laughs> เดี๋ยวเวลากลับนะร้องไห้เนี่ย
มื้อเย็นวันนี้เราออกมากินอาหารข้างนอกกันนะคะ อาหารอร่อยมาก เช้าวันนี้เราไปเดินสำรวจบ้านกันค่ะ
มันละเกะละกะหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเสร็จเมื่อประมาณแบบ1 เดือนที่ผ่านมานี้เองนะคะ โอ้ ใครอยากช้อปปิ้งซากรถ และทำใหม่ขึ้นมาเป็นคันเชิญทางนี้ได้ เฉพาะแลนด์โรเวอร์นะคะ แลนด์โรเวอร์คลาสสิก มาก็เพิ่งเคยมานะ ครั้งแรกเนี้ย พร้อมทุกคนนี่แหละ <laughs> มาดูไปพร้อมๆกันเลย ตรงนี้เป็นบ้านค่ะ เป็นส่วนของบ้าน ซึ่ง ยังระเกะระกะอยู่นะคะ เพราะว่า เพิ่งจะย้ายเข้ากันมาเมื่อ2 อาทิตย์นี้เอง ขนของมาจากประมาณ5 บ้านน่ะ 5 บ้าน มารวมกันอยู่ที่นี่ บ้านยาวเป็นตัว L ทางนู้น มาทางนี้ ตรงนี้เขาจะทำเป็นแปลงผักเนาะ แล้วก็ ลานตรงกลางนี่ เขาว่าจะทำเป็นแบบ ลานกีฬา ตีแบดบาสเกตบอลนู่นนี่ แล้วข้างๆนี้ก็ เดี๋ยวเห็นว่าจะ ย้ายซากรถออก แล้วก็ทำเป็นแปลงผักเหมือนกัน ก็คือ ยังรกรุงรังอยู่นะคะ เพราะว่า ก็ยังไม่เสร็จดีด้วยล่ะบ้านเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ใส่กระจกเลยอะ คือ very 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 new
เที่ยงวันนี้กินอาหารฝีมือคุณอานะคะ อาหารง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาแต่อร่อยสุดๆเลย ตั้งแต่เด็กๆมาถึงนะ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ว่างเว้นเลยนะคะ นี่พี่มิโซะเริ่ม turn pro ขี่เองแล้วนะตอนนี้
ซิ่งซิ่งซิ่ง
พี่พีทผิวเสียหมดแล้วอะ ทาครีมยัง
พี่พีสู้ชีวิตมาก
มีตั้งอยู่
ค่ะ เลือกได้หนึ่งอันค่ะ
ให้พี่เหมียวเหรอโอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ
ถ่าย
นี่ถือไปถือมานานมาก เพราะว่าคิดว่าเจอใครแล้วจะให้ แต่ว่าไม่มีใครกล้ามาทัก <laughs> ก็เลย
ก็มีคน บอกว่าให้ถ่ายรูปให้ถ่ายรูป โอ้ยน่ารักจังเลยก็เป็น
เอาพี่มิสยืนตรงนี้ลูก พี่มิสยืนตรงนี้ครับ
พี่ไม่จำอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ป้าเหมียวมั้ย
โอเค หนึ่ง สอง สาม มาอยู่ถึงราชบุรียังมีคนตามมาเจอ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องชายมามาจะพาขับรถคันนี้นะ เข้าไปลุยป่าตรงนู้นนะคะ ที่ด้านหลังของเราที่ยังไม่ได้ทำอะไร อ้าว มีตังไปด้วยเหรอ
ได้นั่งข้างในก็ได้
นั่งกระบะเดี๋ยวกระเด้งตกลงมาหรอก
อะไรนะครับ ตัวใหญ่นั่งหลัง
ไม่ก็
เอานั่งหน้าก็ได้
มีตังไปด้วยเปล่า ไปเปล่ามีตัง มีตัง โอเค ไปกัน คุณพ่อ บ๊ายบาย พี่มิสภาพ
เฮ้ย
เอาแล้วนะเราจะเข้าป่าแล้วนะ
เย้
ก็ระวัง เนี่ยที่นี่ยังอยู่ในที่เราอยู่นะพี่ก้อน อันนี้ของจริงแล้วนะจับดีๆนะ จับดีๆนะ
แย่ง
ปิดปิดหน่อย
อย่างนี้เลยเหรอ
ปิด
มันยิ่งกว่านี้พี่เปิ้ล
ปิด ปิด อุ้ย
กลัว
มามาปิดดิ
มิลินกลัวอะไรคะ
ลิงอะ
ไม่มีในนี้ไม่มีลิง ลิงมันไม่ออกมา มิลินเคยเข้าป่าแล้วไม่ใช่เหรอที่ญี่ปุ่นอะ ไปแคมปิ้งไม่ใช่เหรอมิลินหน้านิ่งมากเลยอะมิลิน
เป็นไงคะ
สนุกกลัว บาลาซี
กลัวเหรอ นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ดงดิบมาก
ดู เจ๋งป่ะ
เฮ้ย แล้วเธอพาลูกค้ามาในนี้ปะ
มา
พาฉันด้วยไม่ใช่ลูกค้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดิ
ไหนลิง
นี่ไหนลิง
มีลิงอะ
เนี่ยเธอดูดิมันเอียง
โอ้ยมันจะคว่ำไหมอะ
มาด้านเธอ
เอียงอะ มันจะคว่ำหรือเปล่า เฮ้ย เออเดี๋ยวลิงมาแย่งกล้องไหมอะ เฮ้ย โอ้ย กลัว
มามาปิดดิ
เดี๋ยว เป็นไงคะ
เอาจากตรงนี้ไม่ใช่ที่เราเหรอ
หน้าตามีกังวล
ใช่ออกจากตรงนี้ไม่ใช่ที่เรา
ไม่ใช่
หน้าตาไม่ได้มีกังวล
ของใครเหรอ
นี่
นี่คือไล่อะ
อุ้ยน้ำแห้งอ่ะพี่ลี่
อ๋อ
ลงไปดูไหม มาพี่เปิ้ล ให้เด็กๆนั่งอยู่บนรถก็ได้ถ้าไม่ลง
ไม่อยากลงอ่ะ
เออลงลง
ลง ลง
ลงป่ะ
ลงลง
มาพี่พีทพี่แพรมาเร็ว
ดูท้ากันเร็วดูท้ากันเร็ว จริงๆน้ำมันสูงมากเลยนะพี่เปิ้ล
แต่ก่อนนะมันขึ้นมาถึงแบบขอบนี้เลยอ่ะเปิ้ล
เนี่ยมีปลาด้วยมีโตเห็นปลาไหม ครับ
แต่ก่อนมิลลี่คิดว่ามิลลี่จะมาแบบเข้าที่
อืมได้ครับ
ยกมือไหว้ยังพีทแพม
ได้เหรอเขาบอกได้เหรอ
รู้จักกัน
เขาบอกแล้ว
เข้ามา
นั่งหลังไหมนั่งหลังไหม
เฮ้ย
นั่งหลังนั่งหลังกันเถอะ
นั่งหลังไหมไม่แต่เมื่อกี้ไม่เห็น
นั่งหลังใช่เปล่า
นั่งนั่งหลังกันเถอะ
น้องพีต้องนั่งเหรอแล้วก็ก้มด้วยต้อง
เออ
นั่งหลังไหม
มองไปไกลๆต้องก้มให้ทันเอาว่า
หลังเออ
จริงเหรอ
จริงต้องก้มให้ทันนะ
นั่งเออมีด้วย
ลิลินนั่งหลังไหมคะ
ให้มิลลี่ขึ้นไปด้วยไหม
ขึ้นยังไงอ่ะ
พร้อมยังสมาชิก มิโซครับ
ระวังนะน้องพี
มิโซนั่งตรงนี้ระวังกระเด้งตกลงไปนะ
ไม่นั่งเหรอคะ
เกาะมิลี่ไว้ โอเค มีเด็กที่ไม่สนุกหนึ่งคน นั่นเด๋ทันนะชี่เหรอ
อุ้ย
กลัว
ไปเลยระวังหัวนะ
ใจเราจะมองเห็นข้างนอกไหม
ระวังหัวนะ
สนุกดี
พี่โดนบังคับเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูดิ เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
โอ๊ยระวังหัว
เฮ้ยดูอ่ะ สนุก
มีเด็กไม่อินกับกิจกรรมหนึ่งราย ร้อน
โอ้
โอ้ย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  หัวโขก เจ็บมาก
ระวังหัวอะ
ซาฟารี
เฮ้ย เฮ้ย เออนี่หลุมอ่ะ
มีหลุมด้วยเหรอ อ่ะระวังหัว
เฮ้ยตกลงมา ไม่ต้องระวังหัวไม่จะไม่โดนอยู่แล้ว ไม่จะไม่สูงกว่าแลนด์โรเวอร์ก็เลยไม่เป็นไรอ่ะ
ระวังหัว
ระวังนะ
มาแล้วพี่แชมป์ เอ้ยมาอีกแล้ว
นี่เราระวังนะ ระวังมันโดนตาด้วยนะไม้อะ
พี่พีไม่เอ้ยโอ้ดูดิอันที่พี่พีคิดว่านก สับปะรด เมื่อวานบอกโคโคนัท เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน มิลลี่
เจ็บตูดมากเลย
มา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 
ระวังนะ
นึกว่าพี่พีจะ
เฮ้ยดูได้
ตัวตรงนู้น
จะกลับได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้นะแพทไม่พากลับหรอก เนี่ยนะแพทจะพาไปลุยอีกที่หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ลุยป่าสัมมันสำปะหลัง อันนี้อ้อยนะพี่เปิ้ล
อ่าฮะ
นี่อ้อยนี่มันสำปะหลัง อันนี้ไผ่
<laughs> ไม่มีละไม่มีละ
เฮ้ยทำแบบนี้สบายอ่ะพี่สิต้อง เฮ้ย
สบายคนเดียวอะ
เฮ้ยเฮ้ยรองเท้า ไม่มีที่ยืน เอาลองยืนไหมล่ะ
ผมยืนไม่ได้
อย่า
เพราะป๊าป๊าขับเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยคือ
สนุกไหมพี่ต่อ
อันนี้คืออะไรอ่ะพามเหรอ
เออมันสำปะหลังอ่ะ โปเตโต้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไป
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยเร็ว เฮ้ย
ใกล้ละใกล้ถึงบ้านละ เฮ้ยระวังนะข้างหน้าระวังระวัง
เจ็บ เจ็บว่ะชนแรงมาก ชนแรงแบบเจ็บก้น มาอีกแล้วแม่
ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงโรงงาน อู่อยู่นี่
อุ้ย
เร็วเกินไปควันกัน เฮ้ยเขาว่า เ
โอ้โห
ออ
เฮ้ยนก
ขาว นกสีขาว
เออสวยเนาะ
นกอะไรอ่ะ
แล้วนกอันเนี้ยที่เวลาเราถ่ายเรารถมาถ่ายดินแล้วมันชอบตามอ่ะ
นก
นกอะไรไม่รู้อ่ะมันตามไปจิกหนอนในดินอ่ะ
นกกระยาง
ก็ยังเออ นี่ไปไหนเนี่ย
เข้าไป ชิคกิ้ง
นี่รองเท้าแบบเด็กไทยเต็มสูบเลย <laughs> ฮะ เอาอีกกี่คู่มิโซะเอากลับญี่ปุ่นไหม
สอง
เอาอีกสองเลยเหรอ
แล้วแบบนี้ใส่ง่ายกว่า
ใช่
มีข้างๆใส่ง่ายกว่า
โอเค
โอ้ย
เฮ้ยกลิ่นยามา
กินหญ้านะ
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเอาไม่มาเฮ้ย เฮ้ยแมลงชนอะ
แมลงชนหัวแล้ว
เออมาแน่นอนมิลลี่
นี่บ้านใคร
เป็นไงบ้างสมาชิก
สนุกมากเลย
กระเด้งไหม
กระเด้ง
ดึงดึงดึงไหม
อ้าวมิลินไม่นั่งข้างหลังหรอ
นี่รถคันนี้รถพี่เวียนะคะรถพี่เวียสกลวัฒน์ แล้วมีรถใครอีกป่ะพาไปดู
รถพี่เวียที่มีหญ้าขึ้นเต็มอย่างเงี้ยเหรอ
รถพี่เวีย
แล้วยังกล้าจะพูดว่าเป็นรถพี่เวียแล้วพี่เวียจะรู้สึกยังไงวะ
เออ อันนี้ต้องเอาออกกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายใหม่นะเดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อนที่หาย
แล้วพี่เวียจะรู้สึกยังไงวะ
เดี๋ยวมันเรา
เสียว่าพอพี่เวียนิดนึง รถพี่เวียแต่ว่าเถาวัลย์ขึ้นเต็ม เอามีรถใครอีกป่ะ
มีรถของ พี่ฟอย คันนี้ของพี่ฟอย
อ้าวทำไมเขามาไว้ที่นี่เคยเห็นในไอจีของฟอย
รถก็ถอยชนเขาเลยเอาไม้ซ่อมเสร็จแล้ว
ของคุณฟอย แล้วมีใครอีกคะคุณเจ้าของ
ของ พี่กิกดนัย
พี่กิกดนัยวันนี้พี่กิกดนัยมาถ่าย YouTube ที่นี่ด้วยนะ
เข้าไปในบ่อน้ำมา
นี่รถพี่กิกดนัย
นี่คันนี้ของ บ่อน้ำของยาซ่า
เมื่อกี้นี้เลยพี่กิกดนัยมาถ่าย YouTube ที่โรงงานนี้
ที่มีกี่ไร่ 40 กว่าไร่
ไปแล้วพี่มิโซขาซิ่ง ไปเลยไปเลย กิจกรรมเยอะจัดพี่มิโซะไม่มีใครยอมกลับกรุงเทพกับมาม่าแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ๊ย เร็ว
ไม่ใช่ไงมันเป็นแบบนั้นไง
สอง ก็คือใครที่รอเจอที่กรุงเทพก็คือไม่กลับแล้วนะ สองเด็ก เพราะว่ามันมากอยู่ที่นี่ ไม่ขอระวังเดี๋ยวมันล้มคว่ำ มันเร็วไปไหมอะมิโซะ
ไม่เร็ว ไปต้องเร็ว
ไปต้องเร็วเหรอ นี่เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่
มา
เอามาตั้งเอาไว้ที่สร้างโรงงานนะคะ
ตัดผมได้ก็เลย
เอามาตั้งไว้ตอนที่บ้านใหญ่ยังไม่ได้เสร็จ
หมุนไปก่อน
เด็กแว้นเด็กแว้น
เห็นแล้วเด็กแว้นและเด็กสกอย โอเค
โอ้พอดีเลย
ถึงออฟฟิศแล้ว
รอขอเข้า
โอเค
โอเค
ทันเวลามากมิโซะจอดมอไซค์เสร็จฝนลงแรงขนาดนี้เลย